ห้า ดาราช่องน้อยสีใกล้หมดสัญญาแฟนคลับลุ้นหนักหลังเรตติ้งช่องลดลงหวั่นช่องไม่ต่อสัญญา ล่าสุดมีแฟนคลับช่องสามตั้งกระทู้คำถามว่าละครเรื่องอะไรบ้างที่พอจะกู้หน้าให้กับช่องสามบ้างถึงยุคมืดแล้วใช่ไหมเอาจริงเรตติ้งก็ลดลงทุกปีไม่ได้บูมเหมือนหลายปีที่แล้วติ่งบอกไม่แคร์มันก็ไม่ได้นะเพราะมันก็วัดความนิยมของคนดูละครอยู่เรตติ้งเยอะเท่ากับคนดูเยอะคนดูเยอะก็บอกปากต่อปากเท่ากับความสำเร็จของการทำละครและก็ตัวดาราติ่งบอกไม่แคร์เรตติ้งแต่ผู้จัดช่องเขาก็ต้องการเรตติ้งแล้วแคร์เรตติ้งอยู่นะการทำละครก็อยากให้คนดูละครตัวเองเยอะหมดทุกช่องทุกค่ายละกลัวช่องดำกลัวปลดพนักงานช่องจางเป็นกำลังใจให้ก้าวผ่านนะคะจากนั้นก็มีคอมเมนต์เข้ามามากมายเช่นพูดตรงๆก็คือยุคมืดของวงการละครไทยของจริงไม่ใช่แค่ช่องสามนะที่เรตติ้งลดมันลดกันทุกช่องช่องสามไม่นานมานี้เรตติ้ง สองถึงสาม ทุกวันนี้เรตติ้งสองยังยากเลยช่องเจ็ดไม่นานมานี้เรตติ้ง สี่ถึงห้า ทุกวันนี้เรตติ้งสี่ยังยากเลยยุคมืดขนาดนี้ลองดูละกันช่องเจ็ดลดวันฉายละครช่องสามลดเวลาฉายละครอีกไม่นานอาจจะได้เห็นช่องสามช่องเจ็ดถอดใจเลิกทำละครก็ได้นะถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้วันนี้เราเลยขอเสนอห้าดาราช่องน้อยสีที่ใกล้หมดสัญญากับช่องกันค่ะมาดูกันว่ามีใครบ้าง หนึ่ง มีนพี่รวิชญ์ว่ายังไงใกล้หมดสัญญากับช่องสามจะไปต่อไหมซึ่งเจ้าตัวบอกว่าคุยกับผู้ใหญ่แล้วก็กำลังเตรียมเซ็นสัญญาต่อเพราะสบายใจในการทำงานก็เลยไม่ได้มี plan จะเปลี่ยนทิศทางไปไหนหากใครเป็นแฟนละครช่องสามก็คงจะเคยเห็นหน้าพระเอกหนุ่มดาวรุ่งคนนี้บ้างแล้วสำหรับมีนพี่รวิชญ์ อาชิตสถานพรพระเอกหนุ่มขาวตี๋ที่ได้ก้าวเข้ามาสู่สังกัดนักแสดงของช่องดังได้ประมาณสองปีกว่าแล้วโดยเจ้าตัวได้ฝากผลงานไว้แบบปังๆกับเรื่องซุปตาสองห้าห้าศูนย์และกำลังจะ on air อีกสองเรื่องในปีหน้า สอง กลัฟเซ็นสัญญาหนุ่มสายวายสุดฮอตกลัฟคณาวุฒิเปิดตัวเซ็นสัญญาเข้าสังกัดช่องสามขณะที่คู่จิ้นมิว ศุภศิษฏ์เดินในเส้นทางนักร้องเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำเอาแฟนๆลุ้นว่าหนุ่มกลัฟจะอยู่ช่องสามต่อหรือไม่ สาม นางเอกเจ้าบทบาทเบลล่าราณีแคมเปนที่มั่นในต้นสังกัดพร้อมจะหลดปลายประกาศเซ็นสัญญาต่อเป็นที่เรียบร้อยไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งใกล้จะหมดสัญญาแล้ว สี่ ณัฏฐณิชาดังวัฒนาวณิชมีชื่อเล่นว่าใบเฟิร์นหรือที่เรียกคุ้นหูกันว่านิชานักแสดงหญิงของช่องสามที่มากความสามารถได้เข้าสู่วงการการแสดงตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปีซึ่งเซ็นสัญญากับทางช่องสามตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทำแฟนๆลุ้นว่าสาวนิชาจะมีแววอยากเปลี่ยนช่องบ้างไหม ห้า กระทิง ขุนณรงค์คือพระเอกคิวทองเพราะมีละครจ่อคิวออกอากาศถึงสามเรื่องคือพิภพหิมพานต์พราวมุกเทพธิดาปลาร้าเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องสาม เอช ดี